ตอนที่ 8 กับดักในบึงมรณะ ความรู้สึกดีใจทำให้หัวใจของเจ้าหญิงลีรามีความสุขมาก เธอเก็บของวิเศษทั้งสามสิ่งไว้อย่างดี ทั้งสองรีบเดินทางลงจากทุ่งหญ้าแห่งดวงดาว เพื่อกลับไปปรุงยาถอนคำสาป แต่พวกเขาลืมไปว่าอีกาเงาของแม่มดยังคงคอยดูอยู่ตลอดเวลา ที่บึงเงาอสรพิษ แม่มดโมเวนนากรีดร้องด้วยความโกรธ เมื่อเห็นภาพความสำเร็จของเจ้าหญิงในบ่อน้ำวิเศษ มันกล้าดียังไง กล้ามาทำลายมนต์ของข้า นางทุบกำปั้นลงที่ขอบบ่อจนแตก ในเมื่อข้าหยุดมันไม่ได้ ข้าก็จะเอานกนั่นมาเป็นของข้าซะเลย นางยิ้มอย่างเลือดเย็น แผนการใหม่ที่ชั่วร้ายกว่าเดิมเกิดขึ้นในหัวของนาง นางจะไม่สู้ตรงๆอีกแล้ว แต่จะใช้จุดอ่อนที่สุดของเจ้าหญิง นั่นก็คือความรักที่เธอมีต่อเพื่อนของเธอ ขณะที่เจ้าหญิงลีราและวิหคสีครามกำลังหยุดพักดื่มน้ำที่ลำธารใส พวกเขาก็ไม่ทันระวังตัว ทันใดนั้น เงาของต้นไม้และก้อนหินรอบๆก็เริ่มขยับแปลกๆ มันยืดยาวออกมาเหมือนมีชีวิต และพุ่งขึ้นมากลายเป็นตะข่ายเงาสีดำ ดักจับวิหคสีครามไว้ได้ทันที เคแลน เจ้าหญิงลีราร้องออกมาเป็นครั้งแรกโดยไม่รู้ตัว เธอพยายามจะคว้านตะข่ายนั้นไว้ แต่มือกลับทะลุเงาไป วิหคสีครามดิ้นอยู่ในกรงเงา ส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด ทันใดนั้น อีกาเงาตัวหนึ่งก็บินลงมาเกาะที่กิ่งไม้ และพูดด้วยเสียงของแม่มดโมเวนนาที่เย็นชาว่า ของวิเศษนั่นอาจจะช่วยถอนคำสาปได้ แต่คงช่วยเพื่อนของเจ้าจากกรงของข้าไม่ได้ ถ้าอยากได้มันคืน จงเอาของทั้งสามอย่างมาแลกกับข้าที่ปราสาทในบึงเงาอสรพิษคนเดียว พูดจบ ตะข่ายเงาก็ลอยสูงขึ้น หายไปพร้อมกับวิหคสีคราม เหลือเพียงเจ้าหญิงลีราที่นั่งลงกับพื้นคนเดียว ความดีใจเมื่อกี้หายไปหมด เหลือแค่ความเจ็บปวดและสิ้นหวัง แต่แค่แป๊บเดียวเท่านั้น น้ำตาแห่งความเสียใจก็เปลี่ยนเป็นแววตาที่เด็ดเดี่ยว เธอกำของวิเศษทั้งสามไว้ในมือแน่น ไม่ต้องห่วงนะเคลาน ข้ากำลังจะไปช่วยเจ้าเดี๋ยวนี้